พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
สำหรับคนที่ชอบความสดชื่นของรสชาติผลไม้นะครับ ต้องขนมหวานสูตรนี้เลยครับ มากับหลากหลายเนื้อสัมผัส แล้วก็รสชาติของผลไม้เน้นๆครับ กับเมนูที่มีชื่อว่า Fruit Cocktail Delight ครับ Fruit Cocktail Delight ของพลนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยฟรุตสลัดนะครับ เป็นผลไม้รวมที่มาในรูปแบบกระป๋องนะครับ แล้วก็พานาคอตต้ารสผลไม้รวม และกรานิต้ารสผลไม้รวมครับ ซึ่งกรานิต้าเนี่ยเราต้องนำไปแช่แข็งใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะมาเริ่มทำจากส่วนของกรานิต้าก่อนนะครับ พลจะนำน้ำสะอาดส่วนหนึ่งนะครับ ใส่ลงในหม้อพร้อมด้วยน้ำตาล ส่วนนี้เนี่ยเราต้องการนำไปตั้งไฟนะครับ เพื่อให้น้ำตาลละลายดีครับ ไม่ต้องเคี่ยวนะครับ แค่ให้น้ำตาลทรายเนี่ยละลายดีก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ เราก็จะนำน้ำเชื่อมส่วนนี้นะครับ มารวมกับน้ำสะอาดส่วนที่เหลือครับ และสำหรับรสชาติผลไม้รวมในกานิต้าของเราในวันนี้นะครับ มาจากซันควิกขวดนี้ครับ น้ำรสผลไม้รวมชนิดเข้มข้นครับ ก็จะเป็นรสชาติผสมผสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาวรส เป็นมะม่วง เป็นส้ม เป็นสับปะรดนะครับ รสชาติกลมกล่อมมากทีเดียวที่สำคัญเนี่ยมีวิตามินซีด้วยครับ และเรายังสามารถควบคุมความเข้มข้นของรสชาติของเขาได้ด้วยนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ ใส่ลงไปผสมกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำส่วนประกอบเนี่ยครับไปแช่แข็งครับ ใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำพานาคอตต้ากัน พานาคอตต้าเนี่ยเขาก็จะเซตตัวได้ด้วยเจลาตินนะครับ วันนี้เราใช้เจลาตินในรูปแบบผงนะครับ หนึ่งช้อนชา ถ้าเผื่อเพื่อนๆใช้แบบแผ่นก็ หนึ่ง แผ่นนะครับ เราใส่น้ำสะอาดนะครับลงไป คนนิดนึงนะครับ ให้เจลาตินเนี่ยโดนน้ำทั่วดี เจลาตินก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำนะครับ ส่วนประกอบต่อไปนะครับ เราก็จะมีครีม นมสดและน้ำตาลครับ หลังจากที่เราพักเจลาตินของเราไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ จุดเตาครับแล้วก็ใช้ตะกร้อนะครับ คนให้น้ำตาลละลาย พอส่วนผสมของครีมนมของเราเดือดแล้วนะครับ ปิดไฟครับ ยกออกจากความร้อนนะครับ เราใส่เจลาตินที่พองแล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วคนให้เจลาตินละลายดีครับเช่นเดียวกันครับ รสชาติของผลไม้รวมเข้มข้นของพลมาจากขวดนี้เลยครับซันควิกนะครับ ตวงให้ได้ สี่สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ หรือเราจะชั่งก็ได้นะครับ น้ำหนักก็ใกล้เคียงกัน สี่สิบห้า กรัมครับ ใส่ตามลงไปนะครับนอกจากเรานำซันควิกนะครับรสผลไม้รวมเนี่ยมาทำเป็นขนมต่างๆ หรือเครื่องดื่มนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ทำเป็นอาหารนะครับ ก็เข้ากันได้ดีนะครับ อย่างเราจะใช้เป็นตัวช่วยในการทำซอสเปรี้ยวหวานนะครับ หรือทำซอสเทริยากิก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับสำหรับพานาคอตต้าสูตรนี้เนี่ยครับ นอกจากรสชาติของผลไม้รวมแล้วพลจะให้เขามีรสชาติของโยเกิร์ต เราใช้กรีกโยเกิร์ตนะครับ ใส่ตามลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพานาคอตต้าเนี่ยเราแช่เย็นไม่นานครับประมาณสามชั่วโมงก็เซ็ตตัวแล้วครับน้ำแข็งรสผลไม้รวมของเรานะครับแข็งตัวละในตัวส่วนประกอบเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนของน้ำตาลความหวานนะครับทำให้เขาจะไม่แข็งมากเกินไปดังนั้นเราใช้ส้อมขูดเบาๆนะครับเนี่ยฮะก็จะฟูแล้วครับพอเราขูดมาด้านนี้นะครับเราก็สับด้านบ้าง กราเนต้าของเรานะครับตอนนี้ฟูขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำกลับไปแช่แข็งนะครับอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องนานครับสักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วครับและตอนนี้นะครับพานาคอตต้าของเราเนี่ยก็เซ็ตตัวดีแล้วครับส่วนกราเนต้าหลังจากที่เราแช่เย็นมาแล้วอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเราพร้อมที่จะขูดรอบที่สองแล้วก็ประกอบเป็นขนมของเราแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับของหวานที่มาพร้อมกับความสดชื่นและก็รสชาติของผลไม้รวมที่หลากหลายลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ